อีโมจินั่นเอง วันนี้ก็มีบทลงโทษนะครับผม เป็นของนอกของต่างประเทศ
มีหน้าตกใจเหวอเหวอ อะไรวะนั่นน่ะ ใครวะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ต้อนรับเข้าสู่ช่องแบงค์
Bank Sunday คลิปนี้นะครับก็เหมือนเดิมเลยมาเล่นเกมกัน ให้พี่แบงค์และน้องๆช่วยกันทายอีโมจินั่นเอง โดยวันนี้พี่เล็กหามาให้เล่นทั้งหมด 14 ข้อนั่นเองครับผม
แล้ว
แล้วบทลงโทษ
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
วันนี้ก็มีบทลงโทษนะครับผม
โอ้อีกแล้ว
เป็นของนอกของต่างประเทศ
มันคืออะไรของกินเหรอ
ใช่ของกิน
พิซซ่า
import
แฮมเบอร์เกอร์
พาราพาราพาราม เลมอน ก็คือมะนาวต่างประเทศนั่นเอง
มะนาวต่างประเทศนั่นเอง มะนาวต่างประเทศนั่นเอง
อยู่ๆก็มีแต่น้ำตา
โคตรมะนาว
พี่แบงค์ชอบกินของเปรี้ยว
ไม่อยากกินแล้วมันใหญ่ขนาดเนี้ยไหนขอดูดิ
ดู เท่ากำปั้นอ่ะ ผิดหนึ่งข้อกินหนึ่งลูกผิดสองข้อก็กินสองลูกผิดสามข้อก็กินสามลูก
ลูกเท่าควายด้วยนะ นี่ถ้าไม่บอกนี่นึกว่าทุเรียนแล้วเนี่ยไม่เล่น
ใช่
ไม่เอา
ไม่ได้
ไม่เอาลดหน่อย
ไม่ได้
มันใหญ่ไป
ไม่ได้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 
ใครป้ามันจะกินมะนาวลูกเท่านี้ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งนะครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งครึ่งซี่
อ่ะครึ่งสิ
อย่างเงี้ยค่อยน่าเล่นหน่อย
ข้อละครึ่งสิ โอเค
ครึ่งซี่ครึ่งซี่โอ้ใครจะไปกินใครอยู่บ้านนั่งกินเนี่ยถามจริงนะมะนาวเนี่ย
ฝรั่งกินนะ
ไม่ใช่ฝรั่ง
ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปลุยกันเลย
คนปิดปาก กับงูก็มีคนเดียว
ใครครับ
โอบะไหนโอบะไหนโอบะไหนนั่นเอง
ถูกต้องนะครับ
ง่ายข้อนี้จิ๊บจิ๊บ พายุ กับดาบสีเขียว ดาบสีเขียวพายุ ซาเนมิครับ เพราะว่าเขาเรียกว่าปราณอะไรนะปราณวายุหรือเปล่าจำไม่ได้ ซาเนมิแน่นอนครับ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผม
yes เน่ ผีเสื้อ กับยาพิษ ผีเสื้ออับยาพิษ พูดมั่ว ชิโนบุแน่นอนข้อนี้ มั่นใจ 100%
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
ต้องไม่ผิด อย่างนั้นก็จะไม่กิน <laughs> น้ำกับ ไม่พูด ขอเดาว่า ปราณวารีกับกิยูแล้วกันนะเพราะว่าไม่พูดน้องๆว่าใช่ไหมพี่แบงค์ว่าใช่อ่ะไม่พูดอ่ะพูดน้อยอ่ะเฉลยมา
ถูกต้องครับผม
วู้ฮู้ถูกเฉย ถูกได้ไง โอ้ง่ายสุดๆหมูป่าแข็งแรงสองดาบอิโนสุเกะแน่นอน
ถูกต้องครับ
<laughs> ไม่ผิดเลยจ้า ดาบไฟเนี่ย ชอบกิน ข้าวกล่องโอ้โหใช่เลยครับข้าวกล่องอร่อยอุไมแล้วก็ดาบไฟเคียวจูโร่แน่นอนครับข้อนี้อย่ามาหลอกรู้
เป็นคำตอบที่
อุไม
ถูกต้องนะครับ
อุไม ผีเสื้ออีกแล้วครับมาจากเรือนผีเสื้อแน่นอน แล้วก็ มีเหรียญแล้วก็ดาบกับสีชมพู ดาบสีชมพูนี่ก็น่าจะเป็นดาบคิตตี้ ดังนั้นข้อนี้เนี่ยเป็นคานาโอะคานาโอะจังแน่นอนสุดน่ารัก
ถูกต้องครับผม
ความรักเต้นบัลเล่และผมสีชมพู จะเป็นใครไม่ได้นอกจากแฟนพี่แบงค์นั่นเองมิสซิรี่สุดสวย <laughs> แน่นอนยอมกิน10 ลูกเลยอะ
พูดเองนะ
ถ้าถูกอะ
เอาถูกต้องครับ
วู้ฮู้ my girlfriend มีหน้าตกใจเหวอเหวอ แล้วก็หลับ แล้วก็มีสายฟ้า หลับแล้วมีสายฟ้าขี้ตกใจเซนิสึแน่นอนข้อนี้ใช่ ยังไงก็ใช่
ถูกต้องครับ
เรานี่จะไม่ผิดเลยหรือไง
ก็ถึงบอกไงว่าต้องกินลูกหนึ่งเพราะมันง่าย
คนรักกัน ผู้ชายรักกัน อะไรวะนั่นน่ะ ใครวะ
นานไปละ
เดี๋ยวดิ เอ็นมุก็ไม่ใช่อีก
หมดเวลา
โอ้ มันยากอ่ะเนี่ยอะไรอ่ะ
มุยจิโร่ไง แฝดไม่ใช่ชายรักชาย
โอ้ ฝาแฝดโอ้บอกชายรักชายได้ไงเนี่ย
แฝดกับหมอกไง
แฝดกับหมอก
มาครับผิดก็ต้องเป็นผิดครับ แมว
เฮ้ยครึ่งเดียวครึ่งเดียว
รู้แล้วโชว์น้องเฉยๆ มาปิดตาอ้าปาก
ต้องปิดตานะ
เดี๋ยวมันพุ่งเข้าตานั่งพื้นนั่งพื้นนั่งพื้น
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
เก็บเม็ดออกกัน ซ้ำ
โอ้โคตรเปรี้ยว
ดีต่อสุขภาพดีต่อฟัน เอาอีกไหม
ไม่เอาไว้ ปานวารีปานตะวันจมูกดี ทันจิโร่ครับ
ถูกต้องครับผม
มันต้องใช่สิโอ้
แค่เห็นจมูกนี่รู้เลยว่าเจอจมูกดี
ใช่จมูกดี พนมมือร้องไห้และขี้หมา <laughs> ไม่ใช่ก้อนหิน เกียวเมแน่นอนมั่นใจ อย่างนั้นเกียวเม
ถูกต้องครับผมทั้งเรื่องมีพนมมือคนเดียวนะ
เปรี้ยวปาก ไม้ไผ่ และ อสูรหน้าม่วง พระอาทิตย์และถูกต้อง ก็ต้องเป็นเนซึโกะ ที่โดนแสงแดดได้แน่นอน เนซึโกะครับ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผม
เย้
เป็นอสูรที่ทาครีมกันแดดหรือเปล่า
ใช่ ทำไมมีผู้หญิง3 คน หู เพชร ผู้หญิง3 คน ผู้หญิง3 คนผู้หญิง3 คน เมีย3 คน เสาหลักเสียงอุซุยทันเย็นครับ แน่นอน มีเมีย3 คนไอดอล
ถูกต้องครับผม น้องๆทายกันได้กี่ข้อครับ อย่างพี่แบงค์วันนี้ ถูกไปทั้งหมด 13 ข้อใน 14 ข้อนะครับ ถ้าน้องๆอยากให้พี่เล็กทำอีกเกมทายอีโมจิเวอร์ชันอสูรคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ เดี๋ยวพี่จะจัดให้เป็นเวอร์ชันอสูรล้วนๆเลย
ครับ
โอเคครับผม ยังไงวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้พวกพี่ขอลากันไปก่อน แอบกินอีกแล้ว
โคตรเปรี้ยว
ซนจริงๆ
โอ้
เดี๋ยวก่อนจะกินต้องโดน
บ๊ายบายบ๊ายบายไม่กินแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย